ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພໍດີມື້ວານນີ້ໄປແວະກິນເຂົ້າເຮືອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຈັດໜັກຈັດເຕັມພໍສົມຄວນຢູ່ໜອງປາ ເພິ່ນເປັນບັນຍາກາດເປັນຈັ່ງໃດໄປເບິ່ງນຳກັນ ຕອນນີ້ກໍເຂົ້າມາໜອງປາເພິ່ນແລ້ວ
อ๋อมื้อนี้มาลง
ความเนาะมาแต่น้องแห้งเนาะ
มื้อนี้มาลงน้องนายพลมื้อนี้
เจ้าหูความเนาะมาแต่น้องแห้งเนาะ
ปาโธ่พี่ลึกแท้
บาทเดียวบ่เอาหลายเทื่อ
ฮะ
เอาบาทเดียวแล้ว
แม่นเหรอ
เอาบาทเดียวแล้วเลย
เอามิดมิดจัดการ
บาทเดียวจบเครื่อง โอ้
เนี่ยให้กับเจ้าเฮ็ดนะ
มันสิเต็มคุเลยได้นี่ตัวกินบ่ได้เอาลงน่องเลย
ตัวใดสิกินบ่ได้มันสุกกินได้หมดนะ
เฮ้นี่นี่นี่
ว้าเนี่ย
นี่นี่นี่เบื้องน้ำน้อยๆมันผสมจะมีปลาสำนี้เอ้า
โอ้
<laughs> ควางบาทเดียวแล้วเลย
เรื่องเรื่อง แม่นว่ะบัดเดียวพอแล้วสินะ
เก็บแม่เก็บใส่นี่ไอ้นนบ้านเดี๋ยว
เก็บใส่เก็บใส่เอาลายพุทธิกับปวด
ไล่คอยส่งคืนน้องอยู่นี่
เออ
ปลาดุกเออปลานิ่นนี่แซ่บตัวน้อยเอาลง
เออ
ปลาเถอะสดๆเลยนี่นะ
โอ้
เออ
ถั่วบอกซาพุทธเนาะ
เออใส่ฮะนะบ่กินจึงค่อยเอาลง
เอาปล่อยไหม
<laughs> เหลือกินค่อยเอาลง
เฮ็ดกับไผบ่เฮ็ดอ่ะ
ธรรมชาติอ่ะเนาะ
เออ
เฮ็ดกับนายพลอนาคตอ่ะเนาะ
เออเฮ็ดกับไผบ่เฮ็ดกับนายพลนี่
โอ้ยไอ้ไผตัวไอ้ขาเป็ดขาไก่มันยุ่ง
บ่แล้วอันนี้แหละคัก
อืมอืมเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้มันอยู่ทางปิ้นเนาะ
เอาคือมาลีอยู่พี่ไอ้พี่
ฮะ
มาลีอยู่พี่เลยว่ะ
เออเขายึดพื้นที่นี่เห็นพักเขาเอาแล้วดิ
เอาไหมหน่อยค่ายวะ
เขาเศร้า
โอ้เนาะ
ห้าปีหกปีแล้วดิ
พวกเคลื่อนนี่วะ
บ่แม่นพวกเคลื่อนคนบ้านเฮานี่พวกเคลื่อนนี่บ่เป็นตาไว้วางใจเขา
แท้ตัวไปวางระเบิดอยู่เนาะ
อืมมามานี่เจ้าบ่แม่นอันน่ะมือม่านมันหิ้วป่าไปเลยนี่จะเอาลงนี่ล้างแล้วก็จบวะนี่
เก็บตัวหน่อยลงอีกนิดดูนะใช่ใช่
เอาไปล้างไปเอาไปล้างแล้วก็คั้นเกลือคั้นยังปิ้งเลย ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ບອກບັກນ້ອຍຊື້ປາມາເນາະ ເອີ ຊື້ເບເອີ ຊື້ເບຍມາເນາະ
ซื้อซื้อกำลังสิออกไป
ວ່າ
เอาบ่ฮู้
เฮ้ย
เมื่อกี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางมามาฮอดพี่เอ้าลืมซื้อเบียร์สิเอาเอาให้นี่เก็ตเอาเนาะ
อ๋อ คนจริงใจแม่เบียร์ลาวแม่
แม่นวะ
เจ้ามีเงินหลายซื้อให้นี่กินบ่พอกินแถวนี้นะ
เอาเหรอ
<laughs> แถวนี้กินลาวจริงใจหั้นแหละคน
เออโอเคโอเคเดี๋ยวบอกเขาเจ้าไปเดี๋ยวบอกเขาเจ้าออกไป
โอ้ ตัวน้อยมันบ่ออกเนาะ อ่า อ่าบ่เรื่องอีไปรับแม่เฒ่า แม่เฒ่าดีใจว่าเจ้ามาครับ ไป
ไปไปเดี๋ยวบอกเขาเจ้าไปซื้อสิบอกเขาเจ้าไปซื้อ
บักน้อยก็เมา บักจ้อยก็เมา นายแองก็ไปรับแขกของแข้ง
แม่นวะ
เออ เมาแล้วนะนี่มา
เต้าสัญญานี่เป็นได้
เช้าเช้าเสื้อข้าวนะลงทางมานี่นะ
แม่นบ่
โอ้เดี๋ยวนี้มีหลายชนิดปลาปลานิ่นปลาหยังก่อนล่ะปลาปลาในเนาะปลาหยังนี่คือปลาปาก
ปลาปลากิน ดู
ปลากินหญ้าปะ
โอ้ปลาจะเลาะเอ้ยบ่แม่น
แมน
ปลาปันปลาปัน
นี่ปลาปันนี่มีใหญ่
ปลานั่นนะปลาปลาค่ำนะ
ปลากินหญ้ากับปลากินแหลก
ปลาสักไข่เหรอ
บ่ ปลาขึ้นแรกปลาในค่ำนี่นะเฮืองนะแม่นบ่
พอพอก่อนซิงๆมันหลุนเอาเอาเอาแต่ต้นนี้ก่อน
หมูก็เอาใส่หมดแล้ว
บ่มันหลุนมันโดดออกนะ
มันว่าโดดปลาขึ้นมาเช้ายามมันก็ตายมันบ่ได้กินแล้ว
คันว่าอยู่พุ่นก็สิออกไปพุ่นหั่นนะก็เลยถามป้าแปะว่าขอเบอร์ไอบีได้สิ โอ้ปลาสด สดบ่สิจะเรื่องบ่
โอ้ครับ ก็กินยากเลย
แหน่เห็นบ่มันหายห่วงนะ
หวานดีขนาดละปลา หวานดีขนาดละปลา
เอ้าเป็นหยังไง
คิดว่ามีไหม หวานดีขนาดปลานี่นะ
เสียเวลา
นั่งที่
โอ้ไปใส่น้ำมันแห้งบ่ตายใช่เลยสิ
นั่งเพื่อน
งั้น
นั่งที่
มุกคือบ่ยับไปโหนคันมันมืดน่ะ
ทุบหัว เออ
ทุบหัวมันซื่อๆอย่ามัน
ทุบ
เศร้านะมือกล้องค่อยนี่ดิเนาะ
โอ้คือมืดแท้
เออ
มืดหวะ
อืม
ต้องได้ยอมให้คนแจ้งเลยนี่
นี่ท้าทายอยู่พี่
นี่ก็ได้เอาป่าอันนี้เลยเนาะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยทุบ
โอ้ยสิ
ปลาในเออทุบเออสั่นแหละทุบแห้งนะจ๊ะมันสิดิ้น
โอ้ยสิผู้สั่งการ
แล้วเขาเขาดีแล้วเขาดีบอกคนวิธีโอ้เออ
อ่า
อันนี้โทรมาเออเอานี้ลงไปมันนะ
ปลาหลายก็นี่นะ
เออก็พอได้กิน
เรามันบางมาเดียวได้ถึงเกือบ
มือเดียว
ขับเนาะ
บางมาเดียวได้เกือบถึงหมื่น
อ่ะ
ห้า
จะไปเอาเสื้องามเสียมัน
เออผู้พัน
ไปเอาเสื้องามเสียมันนุ่งแล้ว
เพื่อผู้พันยืมขอไปใส่รถก็บ่ให้อีก
เศร้าดิ
ที่ว่าเฮาไปแอบอ้าง
แม่นเลยเนาะตอนมังฮงกับสิประมาณนี้เนาะบ่งามเด็กกะยานะ
ปล่อยเสร็จเพิ่นก็เนาะ
เออพอสิกัน
เชื่อ
สิแต่ง
กับคนใดดี
แสนคุ้มใจเต็มที่มีใจรักทั้งสองคน
เสียงแบบล็อกแต่ว่ามาห้องเพลงจังซี่เนาะ
จนจะเป็นเศรษฐีน้ำใจ
เขาบ่ได้ห้องโดดแล้วปอดเขามันบ่ใหญ่
ใจ
กันใจบ่ได้
เป็นคนดีเหลือล้น
หรือว่าสนุกมาเลย
ส่วนคนที่สองทุ่มเงินบ่ให้ขัดสนช่วยเหลือ
อย่าเลย
เห็นไหมแล้วปากก็ได้หน้ามนเจ้าดีทั้งสอง。